อนเงิน จนพบกับนา
มีแฟนอยู่บ่ยังถ่ายวิดีโอ
ย
อาเซีย
ผู้มากหลายด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่กับเมืองชนต้องก้มหัวมือกุมต่ำ เอาแม่ฝากไงว่าจะฝากกัน ฝากตัวรับใช้นาย
โยก
น่ายังทันใจอยู่หลายบท
เป่าหัวเพื่อขวางทางเดินนาย
หายใจ
ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องเลือ
แอตูตายแอตูตาย แน่หลาย
ศพแรกผ่านไป
บ่มีกับแก้มบ่ค่อย
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดว่าเป็น
ขอไอ้ ไอ้ แอสู้ แอสู้แอสู้
ได้ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
แค่นั้นแหละ ได้อีหยังใหม่อ่ะ สองกลมครับ
ก็ว่าสองเนาะก็ว่าสองตัว
นำมา
ยับก่อน
หมวยกองกองให้ยายแต่ให้ยายแต่เดี๋ยวขายกอง
กว้างพัดลม
ผม
ขาย
กูพัดลม
คือว่า
ของห้าง
กูพัดลมกูก่อนพัดลมกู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 
ก้อย เออไปเลยเอาสี่ร้อยหก
โอ้คือว่าเป็นหยัง
พัดลมกู
สิบนะครับอ้าว
วางกัน
เพลงละครึ่ง
ฮัตตะวัน
ขึ้นฮอด
ไหนนะ
เอาอย่างท่านตะบัน
ขึ้นฮอดก็สิเป็นหยังขึ้นฮอด
แอร์เก็บไว้
ดูซ้ายเฮา
มันก็บ่คือเฮาเด้
เขาว่ามีถุงไง
รู้ว่าเสียงก็คง
ใช่ยัง เด้